แม่งกัดไม่โดนเฮ้ย นะตามน้ำอยู่แล้วเว้ย วิ่ง หลุด แม่งกัดข้างหน้านี่ โอ้วัดไม่ถนัดกัดข้างหน้าเลย อือหือ นี่ฝั่งเขี้ยวเลยครับกัดท้องเหยื่อ โอ้โห
หลุดอีกแล้ว โอ้โหโดนแล้วพี่เดียวตัวเบลอเลย อุ้ยแม่งใหญ่ชิบหาย โอ้โหพี่เดียวมาช่วยหน่อย
ตอนนี้ครับเมย์โดนปลาใหญ่ครับเรียกให้ช่วย ติดดีเปล่า
อมกบไปทั้งตัวเลย โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะตัวนี้แหละแต่กัดไม่โดน
หลุดป่ะ
ไม่หลุด
หลุดยัง
ตอนแรกน่าจะกัดไม่โดนตอนแรกอะปล่อยไปก่อนมันตามซ้ำอีกทีอะเนี่ย ยูยูยู หุย
อ๋อ วิ่งมาซะเหนื่อยเลยไหนดูดิถ้าตัวไม่ใหญ่อะ ไหน
ตัวนี้ต้องมีโลกว่าๆนะคะโอ้โหเมื่อกี้ กัดตูมใหญ่มากอ้าปากแบบกว้างมากเลยเนี่ยค่ะกบเข้าไปอยู่ข้างในปากเลย คือตอนแรกอ่ะมันกัดไปทีนึงแล้วแต่คือเมวัด คือคือมันมันกัดไม่โดนตัวเบ็ดคือวัดแล้วก็กระเด็นหลุดออกมาทีนี้มันมันเหมือนมันตามมาซ้ำอ่ะเพราะเมย้ำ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 ไปประมาณสองสามไม้นะคะ นี่ไล่กัดตูมเลยมันเอาจนได้อะดูดิ หูยตอนแรกคิดว่าไม่กัดแล้ว อาศัยเราว่าย้ำนิดนึงนะคะเพราะว่าปลาช่อนที่เนี่ยเหมือนกับว่า กัดยังไงอะกัดค่อนข้างระแวงอะนะ แต่ลีโอพาดนี่ไม่ทำให้ผิดหวัง สุดยอดกัดตูมใหญ่มาก โอ้ ไซส์สวยอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ประทับใจอีกแล้วกับปลาช่อน
เนี่ยมันจะอยู่มันจะอยู่นิ่งมากมันมันจะหลบไม่ให้คนเจอนี่ไงเห็นแม่มันไหมเนี่ย
โอ้
ที่เวลาเมย์เดินมามันแป๊บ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 ล่ออะ
อ๋อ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  โอเคโอเค ไม่ยุ่งกับลูกมึงแล้ว
รู้แล้วใช่ไหม เออ <laughs>
น้ำอยู่เฮ้ยพี่เดียวมันว่ายเป็นเป็ดเลยว่ะ
มันหนีเมย์มันซ่อน
อ้าว ตอนแรกอะคิดว่ามันตาย จะเหยียบอยู่แล้วโถเอ้ยไม่อยู่เลยตรงนี้อะ
มันเลี้ยงลูกแบบนี้นกกระแตแต้แวดอ่ะ
อ้าวเหรออันนี้ลูกกระแตแต้แวดเหรอแล้วมันทำไมลอยอยู่ในน้ำแบบนี้อะ
เอ้าก็มันซ่อนไง มันหลบเมย์มันซ่อน
โหเมื่อกี้นี้แม่เกือบเหยียบอะ
นี่แม่อยู่ข้างบนจะบินอยู่ไหนเห็นไหมน่ะ
เกือบเหยียบอะพี่เดียวนะมันอยู่แบบนี้ไม่คิดว่าตายแล้ว
สองตัวสองตัว
เนี่ยคิดว่าตายแล้วเนี่ย
เออ
มันนอนอยู่แบบเนี้ย
น่ารักไหม
น่ารักดีอะ
เนี่ย เนี่ยมันจะอยู่มันจะอยู่นิ่งมากมันมันจะหลบไม่ให้คนเจอนี่ไงเห็นแม่มันไหมเนี่ย
อ๋อ
ที่เวลาเมย์เดินมามันแป๊บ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 
อ๋อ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 
แป๊บล่ออะ
โอเคโอเค ไม่ยุ่งกับลูกมึงแล้ว บินใหญ่เลยนะคะ ส่วนกระบี่เดียวดายยังแห้วอยู่ค่ะตอนนี้ เขากำลังเขากำลังตีตีใหญ่เลยค่ะนะตอนนี้นะคะ เนี่ยเดินนำหน้าเลย
โอ้ย
อุ้ย หลุดอีกแล้ว
หลุด
อะไรวะอ่อนแท้นะ
ไม่ได้วัดมัวแต่ส่งเป็นหาไม่รู้ตื่นเต้น
หลุดได้ไงวะ
โอ้โห วัดกัดอีกแล้วนะ กัดอีกแล้ว
กระบี่เดียวดายนะครับตอนนี้ หลุดทั้งวันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งฉายาให้ใหม่ ปลาหลุดไปสองสามตัวแล้ววันนี้อุ้ย โอ้โดนอีกแล้วครับตัวใหญ่อีกแล้วนี่มันตกปลามันต้องตกอย่างงี้ วัดหลุดอยู่ได้โอ้โหอะไรเนี่ยอันนี้ก็ตัวใหญ่นะคะปากใหญ่ปากกว้างมาเลยตัวนี้ สุดยอด วัดยังไงเนี่ย นี่ตัวใหญ่อีกแล้วค่ะอีกหนึ่งตัวนะคะ อุ้ย เอาชิบหายแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ปลาช่อนเขาตกกันแบบนี้กระบี่เดียวดายมาดูนี่ เฮ้ยไอตัวนี้แม่งหัวโตเลยเว้ย หัวโตมากเลยค่ะตัวนี้ นี่ตัวไซส์สวยอีกหนึ่งตัวนะคะ นี่โอ้โหวันนี้น้องเมย์ทำแฮตทริกนะคะ นี่สุดยอด นี่ โอ้โหตัวนี้ปลาดาบนะคะ ตัวใหญ่อยู่นะแต่ว่ามันผอม ให้ดูหัว หัวโตมาก <laughs> โอ้โห ไดเอทไดเอทปลาไดเอทนะคะปลาไดเอท สุดยอดได้จากกบเลียวผาดสีส้มนะคะ โอ้โหทำงานได้ดีมากเลยค่ะวันนี้นะคะ สุดยอด
เดี๋ยวเข้าหมายนี้บ้างครับ เมื่อกี้วัดหลุดสองสามตัวแล้ว อ่อนมากเลยผม เห็นปลาวิ่งครับเห็นปลาวิ่ง อะไรวะ ตีลงไปแม่งกินเลย เออ โอ้ โอ้ยเลิกตกปลาแล้วกู กัดสี่ทีอะวัดไม่ดูสักตัว อยู่แล้วเว้ย กูได้ปลาแล้ว เฮ้ย แม่งตัวแค่เนี้ย <laughs> เอ้ย นี่ครับ ได้ปลาแล้ว หา ไม่ใช่ตัวกัดนี่ตัวตูมๆใหญ่ๆนั่นเลยนะโอ้ นี่ครับดูปลาผมครับปลารอดแห้วมาแล้วครับโอ้โห แบบไซส์น่าภูมิใจมากโอ้ อะไรวันนี้กัดสามสี่ทีผมวัดไม่ติดแต่ไม่รู้เป็นอะไร แล้วดูเหยื่อเนี่ยดูดูดูรอยฟันเนี่ย มันกัดที่แบบกลางตัวเหยื่อหรือว่าผมใช้สีดำเหรอมันเลยกัดกลางตัวเหยื่อเป็นรอยหมดเลยเนี่ยปลาเนี่ยกัดหัวดูดิ เขี้ยวยันหัวครับเนี่ยดูดิรอยมีแต่เขี้ยว กัดทั้งหัวกัดทั้งอะไรไม่ไม่ยอมกัดตัวเบ็ดเออแปลกดีเว้ยนี่ครับได้อีกตัวแล้วครับปลาช่อนจากกบกระโดดลีโอพาด อ๋อเอาละเว้ยหลุดแห้วแล้วเว้ย
นี่ค่ะเมย์ก็ได้ปลาช่อนมานะคะ นี่ต้องบอกว่ามีแต่ไซส์โตๆทั้งนั้นเลยนะคะ ได้ปลาช่อนมาอีกหนึ่งตัวค่ะ ส่วนพี่เดียวนะคะ ก็ได้ปลาช่อนป๊อกนะคะ เขาบอกวัดหลุดไปสี่ห้าทีนะคะ ไม่รู้ตกยังไงนะ นี่ตกปลามันต้องตกแบบนี้ อืมสุดยอด กบรีผาสีส้มจ้า
ตัวนี้ปลามันเล็กเดี๋ยวผมปล่อยมันไปก่อน ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ โอ้มีการแซวเนี่ยตัวใหญ่หรือเปล่าพี่เดียว มันได้แต่ตัวใหญ่ๆมันได้ไซส์โลแล้วก็ แต่ผมนี่กัดแบบปุ้มปั้มปุ้มปั้มเลยนะ มันอยู่ในป่าผักบุ้ง เดี๋ยวกวนมันมาตอนแรกตีลงไปมันกัดตรง วันนี้ผมตกปลาไม่เป็นครับ เครียดเลย ปล่อยปลาไปสี่ห้าตัวอะไรวะ อ่อนมากเลย เอาบนผักเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลามันอยู่ในป่า นี่มันบ่ออะไรวะเนี่ยบ่อปูนอะไรเขาเนี่ย ปลามันอยู่บนป่าเมื่อกี้ผมตีขึ้นป่ามันกัดตับเลย ยิงให้มั่นแล้วส่งเหยื่อให้สวยอ่าเอาละครับ โอ้ อะไรวะ ติดต้นไม้ยลาบอีก คงไม่มีใครซวยเท่าวันนี้แล้วว่ะ วัดปลาหลุดวัดปลาหลุด นะครับ นี่ นี่ถ้าผมเอากบยางมานี่มันตายนะตัวนี้เนี่ย อ่า ดูแล้วครับ กว่าจะได้ โอ้โหตัวโตเหมือนกันเว้ย โอ้โห แม่ อืมกว่าจะได้ตัว ตัวโตตัวโตตัวโตมาแล้ว โอ้โห ไอช่อนไอช่อน เน่ มาเบ้งเลย แม่ได้จากเลียวผาดสีดำแต่ว่า ผมไม่ได้เอาที่ใส่ปลามาแม่งอยู่ข้างในตัวเบิ่มเลยเดี๋ยวเอาเรือมาดีกว่า แล้วเมย์อยู่นู่นเรืออยู่นู่น เอา นี่ ยาวประมาณสัก สามสิบสี่สิบเซนนะครับตัวนี้ประมาณสัก แปดขีดได้ โอ้ย นี่ครับ ผมเดินถือปลาช่อนท่านี้มาประมาณสัก ครึ่งกิโล จากตรงนู้นนะต้นไม้รกๆตรงนู้นนะ ปลามันยังไม่ดิ้นเลยเออนี่ท่านี้ครับจับแล้วปลาเชื่อง เออ ไม่รู้มันจะเชื่องแค่ตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่านะ ไหนเมย์โชว์ปลาใหญ่เมย์เด้
ไปถูกคอ ของเมย์นี่ปลาดาบ
พี่ปล่อยตัวเล็กไปตัวหนึ่งละ ตัวมาสักข้อมือแต่ว่ามันผอม โอ้ย มันไม่ใช่ปลาดาบนั่นปลาช่อนงูเห่า <laughs> ไหนดู
ปลาช่อนงูเห่าโคตรยาวเอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่
เออเอ้ย ไม่ปลาช่อนงูเห่า เอา
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับการตกปลาช่อนเย็นนี้ค่ะเรามาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะมีเวลาแค่แป๊บเดียวเองค่ะเราก็ได้ปลาช่อนมาสามตัว นะคะก็เป็นไซส์
สี่สี่พี่ปล่อยตัวหนึ่ง
ประทับใจทั้งนั้นเลยแล้วก็พี่เดียวปล่อยตัวเล็กไปตัวหนึ่งนะคะ
เป็นสี่
กัดตูมตามเลยนะโอ้โหวันนี้สนุกมากๆค่ะนี่เลยค่ะตัวเก่งเลยนะคะสำหรับ เรียวผาดจูเนียร์ สี่จุดห้า เซนนะคะใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะก็ติดต่อ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะตามเบอร์โทรแล้วก็เว็บไซต์นะคะอ้าวยังไงเดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ปลาในถังปลาในถัง
เดี๋ยวให้ดูปลาในถัง
เออปล่อยปล่อยไอ้ปลาช่อนงูเห่ามีด้วย
เออว่ะ นี่ค่ะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ปลาช่อนงูเห่า มันดาบมากเลยอ่ะ มันมันผอมมากเลย มันไม่มีเนื้อ ตัวนี้เมย์ขอปล่อยแล้วกันนะคะ มันผอมเกินนะคะ สงสารมันให้มันไปหากิน อ่ะ ตึ้ง อ่า
มันหิวอะดิถึงมากินเบ็ดเมย์อ่ะ
อ้าว มันก็หิวทั้งนั้นแหละปลาเนี่ย
เออ
โธ่
ไม่กู ไม่มีอะไรจะพูดเลย